สารบนเปื้อนที่ฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศเราอาจจะจัดประเภทเป็นอไอระเหยหรือกา๊าซส่วนในกลุ่มของอนุภาคซึ่งอาจจะเป็นอนุภาคที่เป็นของแข็งหรือว่าของเหลวนะคะเมื่อเราหายใจเข้าสู่ทางเดินหายใจนั้นเนี่ยมีความจําเป็นที่เราควรจะทราบขนาดของอนุภาคนะคะถ้าเป็นไอระเหยแน่นอนมันสามารถที่จะเข้าสู่ทางเดินหายใจของเราได้จนกระทั่งถึงถุงลมปอดแต่สําหรับอนุภาคนั้น อนุภาคที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะตกค้างอยู่ในแค่โพรงจมูกของเราส่วนอนุภาคขนาดกลางซึ่งมีขนาด20ไมครอนนะคะอาจจะตกค้างอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนกลางนั่นก็คือที่หลอดลมและ,ะแขนงของหลอดลมส่วนอนุภาคที่มีขนาดเล็กมากๆกนะคะก็สามารถที่จะลงไปถึงถุงลมปอดหรือที่เราเรียกว่าทางเดินหายใจส่วนปลายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อนุภาคที่ไม่สามารถละลายน้ําซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูในเรื่องของ SDS ะะคุณสมบัติทางกายภาพของสารเคมีเราก็จะทราบว่าสารที่สามารถละลายน้ําได้นั้นไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่เมื่อเข้าสู่ทางเดินหายใจมีโอกาสที่จะกระจายเข้าไปยังกระแสะเลือดของเราได้โดยการดูดซึมหรือการละลายเข้าสู่ระบบไหลเวียนของร่างกาย ะะแต่ถ้าเป็นอนุภาคที่ไม่สามารถละลายน้ําได้อนุภาคขนาดใหญ่ที่ตกค้างอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนต้นและส่วนกลางก็จะถูกกระจัดออกไปในขณะที่พวกที่มีขนาดเล็กก็จะลงไปถึงถุงลมและอาจจะทําอันตรายให้เกิดขึ้นกับเราได้ในทําให้เกิดพยาธิสภาพได้ที่บริเวณถุงลมได้ค่ะ SDS หรือ MSDS หรือพนักงานอาจจะเคยได้ยินจากคําว่าซออหนึ่งหมายถึงข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีข้อมูลที่สําคัญใน MSDS นั้นเนี่ยนะคะที่พนักงานควรจะทราบนะะก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะคะอย่างเช่นในเรื่องของคุณสมบัติทางกายภาพของสารเคมีความสามารถในการละลายในน้ำนะคะเป็นประเด็นที่พนักงานอาจจะต้องสังเกตเรื่องอันตรายต่อสุขภาพ ะะว่าสามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อเราอย่างไรได้บ้างนะคะทางเข้าสู่ร่างกายนะคะซึ่งอาจจะเป็นทางปากทางจมูกหรือว่าทางผิวหนังนะะออนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของค่าขีดจำกัดความความเ,เข้มข้นของสารเคมีในอากาศหรือที่เราจจะเคยได้ยินคำว่า TLV นะคะพนักงานควรจะดูค่าของ TLV นั้นเปรียบเทียบกับความเข้มข้นของสารเคมีในอากาศที่ ในจ้างจะต้องตรวจตามกฎหมายนะคะสามารถนํามาเปรียบเทียบกับค่าที่ว่านี้ถ้าความเข้มข้นในอากาศนะคะสูงเกินกว่ค่า t o v นั่นก็คือเป็นสภาพที่ไม่เหมาะสมกับการทํางานนะคะนอกจากค่า t l v แล้วนะคะในเรื่องของข้อควรระ,ะมัดระวังในการขนย้ายการจัดเก็บสารเคมีก็มีข้อมูลอยู่ใน MSDS เช่นเดียวกัน รวมไปถึงขั้นตอนของการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเช่นสารเคมีหกรั่วไหลหรือว่าเมื่อมีเกิดการไฟไหม้ขึ้นภายในโรงงานนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลที่พนักงานสามารถดูได้จาก MSDS ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งใน MSDS ก็คือการที่เราจะทราบว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะคะข้อมูล MSDS เป็นข้อมูลทีท่ทันสมัยหรือเปล่าหรือว่าเป็นข้อมูลที่ เก่าเกินไปแล้วนะคะเราก็สามารถดูได้จากวันที่จัดทำ MSDS นั้น